กันที่จังหวัดภูเก็ตเรื่องของกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคลองบางใหญ่กันครับ นายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมกิจกรรมอาสาพัฒนาฟื้นฟูคลองบางใหญ่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2566 โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่โดยผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับกล่าวว่าในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเองไม่ได้เป็นเมืองเกษตรกรรมทั่วไปการขุดคลองบางใหญ่นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมแล้วนะครับก็ยังแก้เรื่องของการที่จะน้ำมาติดขัดอยู่ทางบริเวณโครงการก็เลยได้มีการดำเนินการนะครับก็คือว่าทำที่ให้น้ำอยู่ทำทางให้น้ำไปซึ่งท้องถิ่นเองนะครับแล้วก็ประชาชนก็ได้ร่วมกันทำให้คลองบางใหญ่นะครับมีความสวยงามตลอดสายมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นก็คือพื้นฐานในเรื่องของการเป็นเมืองท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเท่ากับว่าจังหวัดภูเก็ตได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันก็มีปริมาณของริมคลองทั้งสองฝั่งนะครับก็สามารถที่จะพัฒนาให้เป็นสถานที่นันทนาการสถานที่พักผ่อนพื้นที่ออกกำลังกายให้กับพี่น้องประชาชนได้นอกจากนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยังฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าให้ช่วยกันดูแลนะครับความสวยงามของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อนักท่องเที่ยวมาเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าการสึกหรอของธรรมชาติก็เสื่อมโทรมเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่กับจังหวัดภูเก็ตต่อไปครับ
และนอกจากนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยังได้ลงไปในพื้นที่เพื่อติดตามการก่อสร้างฝายชะลอน้ำตามโครงการสร้างฝายมีชีวิตคลองบางขนุนเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษาจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งเป็นการก่อสร้างและเป็นการทำงานร่วมกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมไปถึงภาคประชาชนที่ร่วมกันก่อสร้างฝายมีชีวิตจำนวน 90 ฝายค่ะโดยจะเริ่มสร้างจุดแรกค่ะที่สำนักสงฆ์วัดป่าบางขนุนไปจนสุดปลายน้ำค่ะที่บริเวณสวนป่าบางขนุนตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตโดยการก่อสร้างฝายดังกล่าวค่ะนอกจากจะเป็นการสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่แล้วยังเป็นการชะลอน้ำและเป็นการกักเก็บน้ำไว้ด้วยเพื่อใช้ในฤดูแล้งค่ะเพราะว่าเมื่อถึงฤดูฝนน้ำก็จะมีปริมาณที่มากอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้โดยที่บริเวณหน้าปั๊มกัสโซค่ะตรงนี้ก็คือก่อนหน้านี้มีการท่วมอยู่บ่อยครั้งค่ะ
ครับ
ซึ่งเมื่อมีการสร้างฝายเสร็จตามจำนวนก็จะมีการช่วยในเรื่องของการชะลอน้ำแล้วก็ให้เกษตรกรค่ะสามารถนำน้ำค่ะไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนอกเหนือจากการสร้างความชุ่มชื้นให้ในพื้นที่ค่ะยังเป็นการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำได้อีกด้วยโดยการสร้างฝายแห่งนี้จะใช้วัสดุในพื้นที่ค่ะก็คือทรายแล้วก็ไม้ไผ่นำไปปักลงในลำน้ำเสมือนกับเป็นเสาเข็มค่ะเรียงต่อกันแล้วก็ผูกด้วยเชือกเพื่อเป็นการยึดโยงเข้าด้วยกันแล้วก็ใช้ทรายค่ะบรรจุในกระสอบวางเรียงซ้อนๆกันเป็นการยกระดับชั้นน้ำขึ้นเพื่อที่จะกักเก็บน้ำซึ่งก็จะทำให้บรรเทาในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนได้ค่ะ